สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ออนนะคะ วันนี้ว่าจะไม่ไม่สอนก็เลยต้องได้มา มาสอนเพื่อนๆจะต่อดอกนะคะต่อเชื่อมต่อกับ เชื่อมต่อกับ ตัวกระโปรงนี้นะคะ แม่ออนก็เลยต้อง จะพาเพื่อนๆมา เชื่อมต่อตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ แม่ออนต่อได้สามดอกแล้วนะคะทีนี้ดอกที่สี่เราก็จะมาต่อกันนะคะ รอบรอบกระโปรงนี้น่าจะเป็นแปดนะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นแปดดอกนะคะหน้าสี่หลังสี่นะคะ ทีนี้ ในส่วนตัวนี้ ดอกนี้มันจะมีอยู่สิบนะคะสิบแถวทีนี้ ใน ในสี่มุมนะคะมุมนี้จะเสร็จสมบูรณ์นะคะเสร็จสมบูรณ์สี่มุม นะคะเสร็จสมบูรณ์ในสี่มุม ด้วยการที่โซ่ตรงนี้จะเป็นสิบโซ่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้มุมที่สองเราจะมาต่อเราต่อกันที่หนึ่งมุมสองมุมสามมุมนะคะ เรามาต่อที่สามมุมกันนะคะ เมื่อถึงมุมที่สาม เรา ลงหลักสองหลักแล้วใช่ไหมคะ ให้เราขึ้นโซ่ไปที่ห้าโซ่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะ หยิบเอาฝั่งนี้มานะคะ เราจะมาต่อฝั่งนี้กัน เชื่อมต่อตรงด้านล่างนี้ก่อนนะคะมุมด้านล่างนี้ก่อน ล้วงเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็โซ่กลับมาที่ห้าโซ่นะคะ ลงหลักที่เดิมนะคะ สองหลัก เสร็จแล้วให้โซ่สามนะคะ เราก็ไป X นะคะทีนี้ X เอางาน X นะคะแล้วก็โซ่สาม กลับมา ตัวดอกของเรานี้หนึ่งหลักนะคะต้องทำหลัก โซ่สาม ไป X ค่ะ ตัวดอกนี้ทำหลักนะคะ ตัวดอกใหม่นี้ทำหลักนะคะ ตัวดอกเก่านี้ X ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไหมพัน เราวิ่งไปกับนี้คือโซ่สามนะคะ พันหัวเข็มมา โซ่สาม ไป X โซ่สาม นี้มาพันหัวเข็มมาลงหลัก ตรงนี้จะเป็นตะเข็บนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องมีโซ่นะคะ เราไปล้วงเอา ตรงกลางนี้เลยนะคะ ตรงนี้ไม่ล้วงนะคะ เพื่อนๆมาล้วงเอาตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม มาลงตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะเข็บที่ที่เชื่อมต่อกันที่เป็น เชื่อมลายนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็ม ตรงนี้ ในช่วงตรงนี้เราจะ โซ่สามก่อนนะคะ พันหัวเข็มมาเลยค่ะ มาลงหลักฝั่งนี้ สองหลัก แล้วก็โซ่สาม เราไปล้วงทีนี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาล้วง นี่ค่ะ น้องก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมหากัน เชื่อมลายนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เรา X เริ่มสวยแล้วนะคะเพื่อนๆ กระโปรงแม่ออน ใครสนใจทักเข้ามานะคะ มันจะเป็นมุม อ่า เราจะมา ทำยังไงกับ เชื่อมต่อกระโปรงเรานะคะ นี่เรามาถึงมุมนี้นะคะ มุมที่เราจะเชื่อมกับกระโปรงนี้ อ่า เรา ขึ้น ลงหลักไปที่สองหลัก ปกติถ้ามุมนี้จะเป็นโซ่ห้าใช่ไหมคะเพื่อนๆ อ่า แม่อ่อนก็จะพาเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นแค่โซ่สามนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ นะคะ เราก็ลงตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็น อ่า ตรงนี้จะเป็นจุดร่วมค่ะเพื่อนๆ จุดร่วมต้องใส่ซ้ำลงไปที่ ที่สอง สองดอกนะคะ มุมของดอกนี้ก็ใส่ตรงนี้ มุมดอกนี้ก็ต้องมาใส่ตรงนี้ จุดเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม เขาน้องก็จะเป็นมุมแบบนี้นะคะ ลงหลัก สองหลัก เสร็จแล้วก็โซ่ไปสามโซ่ แล้วเราก็จะไป ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อ กระโปรงเรา เราก็ ไป X นะคะเพื่อนๆ X นี่ค่ะ X แล้วก็โซ่สาม เราก็จะมาทำหลัก ทำหลักที่ดอกนะคะ แล้วก็โซ่สาม ก็ไป X X ทุกห่วงเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ โซ่สามกลับมา ก็ทำหลัก แล้วเราก็ไป X นะคะ โซ่สาม ทีนี้เราก็มาพันหัวเข็ม เรามาลงลายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ไป X เลยนะคะ ตรงนี้จะไม่มีโซ่ นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มมาเลย เพราะถ้ามีโซ่แล้วตรงลายเรามันจะ มันจะกว้างนะคะ มันจะไม่เป็นลาย เราต้องทำอย่างนี้ เพื่อจะให้น้องนางก็เป็น ลายเดียวสวยๆชิดกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆโซ่หนึ่งนะคะ ข้ามมาเลยค่ะ ไหมแม่อ่อนหมด แป๊บนะคะ ต่อไหมแป๊บหนึ่งก่อน พอดีมันสีชมพูมันจะมีประมาณเป็นม้วนนะคะ แต่มันประติดประต่อมันเหลือ อย่างละนิดละหน่อยแต่มันสีเดียวกัน เบอร์เดียวกันค่ะ ทีนี้ตรงจุดนี้เราโซ่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราพันหัวเข็ม ข้ามมาใส่หลักตรงนี้เลยนะคะ สองหลักค่ะ เสร็จแล้วให้โซ่สาม นะ เราก็จะไป ล้วงตรงช่องของ กระโปรง เสร็จแล้วก็โซ่สาม ค่ะ เราก็พันหัวเข็มมา แล้วก็มาเอกตรงนี้ แม่ออนจะพยายามเก็บส้นไหมไปด้วย มัดมันไปด้วยนะคะ ถ้าต่อเฉพาะน้องเขาก็จะต่ออีกแนวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้แม่อ่อนจะเอามาเชื่อมต่อกระโปรง ก็ต่อประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ของแม่ออนจะแปดสิบช่องมันก็จะ ตัว ตัวดอก ตัวดอกนี้จะเป็น อ่า สิบ สิบแถว มันก็จะสิบช่องเนาะ มันก็จะไปรวมกับตัวนั้นก็จะได้อยู่ที่แปดดอก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม มุมนี้ก็จะสามโซ่นะคะเพื่อนๆ มาเอกตรงนี้ แล้วก็โซ่สามกลับมา พันหัวเข็มแล้วก็มาลงตรงนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราให้ทีนี้มุมนี้ มุมนี้จะเป็นมุมปิดดอกนะคะ เราต้องใส่ที่โซ่ห้า สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ แล้วก็พันมาเลย นี่ค่ะ เพื่อนๆบอกให้แม่ออนต่อ อยากเห็นตอนต่อนะคะ ก็เลยต้องต่อให้ดู มุมนี้เราเป็นมุมปิดปิดดอกนะคะ เราก็ต่อง่ายๆสไตล์แม่ออนนี่แหละนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ปิดนะคะตรงนี้ปิด นะคะ ดอกนี้เราก็โซ่สาม เราก็มาล้วงปิดเลยค่ะ กลัวไม่สวย นี่ค่ะเพื่อนๆ งานเราก็จะไปอย่างนี้ค่ะ เป็นดอกเป็นดอกไปเลย เดี๋ยวรอเรารีดแล้วน้องก็จะโอค่ะ โอเคค่ะ สับปะรดต่อดอกนี้จะอยู่ที่แปดดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจากที่ต่อแล้วก็รีดแล้วน้องก็อยู่ประมาณนี้นะคะ น้องก็จะมาเป็นเกลียวอย่างนี้ค่ะ ค่ะ เป็นเกลียวไปต่อกันอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะไปประมาณนี้ รอบเลยนะคะที่แปดดอกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาต่อตรงนี้กันนะคะ สวยๆจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ออนงานถักโคเคนะคะ วันนี้แม่ออนก็จะมาอัปเดต ชายกระโปรงของเรานะคะเพื่อนๆ จากที่เราได้ แม่ออนได้เพื่อนๆ หรือว่าแม่ออนทำตรงต่อดอกนี้แปดดอกนะคะเพื่อนๆแปดดอก ทีนี้หลังจากเราได้แปดดอกแล้วปุ๊บ นะคะ เสร็จเรียบร้อย แม่ออนก็จะอ่าเดินโซ่หรือว่าวิ่งโซ่นะคะหนึ่งหลักหนึ่งหลัก มาทุกช่องเลยนะคะอ่ามาทุกช่องเลยนะคะ เฉพาะตรงนี้แม่ออนก็ก็จะใส่นะคะหนึ่งหลักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะใส่ที่หนึ่งหลักอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ อ่าหลังจากที่เราวิ่งโซ่มาหนึ่งรอบแล้วนะคะ แม่ออนก็จะมาใส่ วาง ลูกสับปะรดนะคะเพราะว่าลูกสับปะรดนี่แม่ออนก็จะขออธิบายนะคะเพื่อนๆคือไม่สอนนะคะเพราะว่า อ่าใครคงก็คงทำเป็นแล้วนะคะในลูกสับปะรด นะคะทีนี้เราจะมาวางลูกสับปะรดนะคะ ต่อจาก ต่อจากอ่า หนึ่งหลักห่วงหนึ่งหลักของเรานี้นะคะเราก็มาต่อ อ่าเพื่อนเพื่อนมีสีอะไรก็ ก็จัดลงเลยนะคะ อ่าแม่ออนก็จะมาลงสองหลักแล้วก็โซ่ห้านะคะลงสองหลักโซ่ห้าหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบ ของของตัวสับปะรดนะคะเพื่อนๆพอแถวที่สองมาแม่ออนจะมาวางลูกสับปะรดนะคะ อ่าสลับตรงนี้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ก็คือ ตรงนี้เป็นแถวกั้นแล้วก็ลูกสับปะรดแถวกั้นลูกสับปะรดอย่างนี้นะคะ รวมแล้วลูกสับปะรด จากที่เราวางหลักมาตรงนี้แปดดอก ลูกสับปะรดจะได้ที่สามสิบห้าลูกนะคะเพื่อนๆจะได้ที่สามสิบห้าลูกถ้าใครไม่ชอบให้มันบานย้วยตรงชายเราก็ลดลูกสับปะรดลงได้นะคะแล้วก็ใส่แถวกั้นนี้ไป ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนตัวแม่อ่อนก็จะใส่ตามแนวเพราะแม่อ่อนอยากให้ชายกระโปรงเรามันมันบานย้วยลงนิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลูกสับปะรดจะอยู่ที่สามสิบห้าลูกนะคะทีนี้พอสามสิบห้าลูกเสร็จปุ๊บนะคะ ในแถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสีม่วงแม่อ่อนจะได้ที่แปด นะคะ สีม่วงแม่อ่อนได้ที่แปด ที่แปดแถวนะคะทีนี้จากแถวนับจากสีม่วงหนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะพอเราได้ห้าแถวตรงนี้ปุ๊บนะคะห้าแถวห้ารอบ อ่ารอบที่หกเราก็จะมาแยกนะคะใส่สามหลักโซ่หนึ่งนะคะตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาใส่สองหลักโซ่สามสองหลักอย่างนี้นะคะเราจะแยกนะคะ แยกแล้วก็หลังจากได้ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแม่อ่อนก็จะมาใส่สีฟ้าปิดงานนะคะตัวสีฟ้านี่คือแม่อ่อนจะปิดงานนะคะเพื่อนๆปิดงานตัวสีฟ้าเลยนะคะเพราะว่ามัน กระโปรงแม่อ่อนก็จะเริ่มยาวนะคะเริ่มยาว มันก็จะพอดีกับเราจะไม่ได้ใส่ส้นสูงนะคะเพื่อนๆแม่อ่อนใส่ส้นสูงไม่ได้นะคะ อ่าแม่อ่อนก็จะใส่รองเท้ารัดส้นแม่อ่อนก็จะเอาพอดีกับ กับน่องเราพอดีนะคะ ประมาณนี้จะไม่ให้ยาวเกินไปนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ได้วัดนะคะว่าความยาวจะอยู่กี่กี่นิ้วนะคะก็ใส่ลองดูแล้วเมื่อคืนนี้ก็ โอเคประมาณนั้นแม่ออนก็จะจบตรงนี้นะคะแม่ออนจะจบสีฟ้านะคะ สีฟ้าจะเอามาปิดลูกสับปะรดลูกสับปะรดจะไม่จะไม่เต็มนะคะเพื่อนๆจะไม่เต็ม เพราะว่าถ้าเต็มจะยาวไปหรือยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆใส่ลูกสับปะรดเต็มเลยก็ได้นะคะ โซ่สับปะรดอ่าจะอยู่ที่รอบนี้จะอยู่ที่สี่นะคะสี่โซ่นะคะ นี่ค่ะเราจะลงหลัก นี่ค่ะแล้วก็โซ่สอง ตรงช่องนี้นะคะ แม่ออนก็จะลงไว้ที่เก้า เก้าหลักนะคะเพื่อนๆเผื่อ เผื่อเพื่อนๆอยากต่อนะคะอยากต่อ หรือว่ามีคนสนใจ อยากให้แม่อยากได้ชุดนี้แม่ออนก็จะต่อให้นะคะ แม่ออนก็จะลงไว้ที่เก้าหลัก เก้าหลักของเราก็จะเป็นลูกสับปะรดลูกที่สองนะคะเพื่อนๆ หก เจ็ด นะคะ แปด เก้านี่ค่ะแม่ออนก็จะลงไว้ประมาณนี้ เสร็จจากตัวนี้แม่ออนก็จะรีดแล้วแม่แม่ออนก็จะนี่โซ่สองนะคะ ก็จะโชว์นะคะให้เพื่อนๆดู แล้วก็เราก็จะมาต่อเสื้อกันเลยนะคะ โซ่สี่นะคะลงสับปะรดนะคะ นี่ค่ะเราก็จะปิดมันก็จะมันก็โอเคอยู่นะคะมันก็จะสวยอยู่ สีฟ้าก็จะเป็นไหมวีนัสเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเส้นยี่สิบ เอาลงข้างล่างก่อน เพราะน้องชอบพันกัน บ้านแม่ออนอยู่ในป่านะคะในเมืองแต่มันอยู่ในป่าป่าป่าเยอะ นกมีทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ ไอ้ที่ได้ยินเสียงเขาจะเรียกว่า นกกาเวา <laughs> กาเวาหอง นี่ค่ะเราโซ่สองนะคะตรงนี้ตรงนี้เราไม่ใส่เราก็ข้ามมาใส่ตรงนี้เลย เก้าหลักค่ะ เก้าหลัก โซ่สองนะคะ เราก็มาจะมาลงแถวกั้นนี่ก็สองหลักนะคะ จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราจะขยายยังไงนะคะ มัน มันขยายได้หลาย หลาย หลายลายค่ะสีฟ้ารอบเดียวจบเลยนะคะ ของแม่ออน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแม่ออนจะเอา จะมาเริ่มขึ้นเสื้อกันนะคะ สีเหลืองนี่น่าจะเป็น จะเป็นเสื้อแล้วนะคะ เพื่อนๆ ต่อดอกลายเดียวกัน <laughs> ให้สวยให้หลุดโลกไปเลย นี่คือนกเสียงนกกระเบานะคะ เพื่อนๆ เขาจะร้องอย่างนี้ทุกวันหลายๆตัว เขาจะลงมากินข้าว แม่ออนทำไว้นะคะ ทำไว้ให้น้องหมาน้องแมว นกมันก็มากินด้วยนะคะเก้าหลักนี้เผื่อนะคะ เผื่อ หรือว่าเรา เราก็คิดว่าเขาเป็นดอกเลยก็ได้นะคะ นี่ก็สวยดี นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ต่ออีก มันก็จะเป็นดอกเล็กๆไว้ตรงนี้ ดอกตูม ดอกตูมของสับปะรด นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ออนทำให้ดูอีกนิดนึงสับปะรดก็ยังเป็นโซ่ห้าอยู่ แม่ออนวางสับปะรดที่เก้าหลักนะคะเพื่อนๆ แม่ออนลืมบอก ฐานเก้าหลัก รอบนี้รอบตัวกระโปรงสามสิบห้าลูกสับปะรดนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่สี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สอง ลงตรงนี้เก้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าไม่ถ้าไม่ทำคลิปแกล้งเพื่อนๆก็จะงงว่าเอ้า ถึงระบายแล้วแม่ออนเงียบเลยอะไรประมาณนี้นะคะบางคนยังตามแม่ออนอยู่ นี่ค่ะ ถ้าเราถ้าถ้าอยากแบบ ตามแม่ออนให้เป็นครบเซตเลยก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไอ้ลูกสับปะรดเราก็ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ วางให้มันได้สามสิบห้าลูกเหมือนแม่ออนนะคะ เพราะว่าถ้าทำดอก ต่อดอกนี้แปดดอกเราก็จะได้ลูกสับปะรดที่สามสิบห้าลูก โอเคค่ะ นี่ค่ะสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ